สวัสดีจากสถานีรถไฟ เมืองซาแวนนะครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ชานชาลาที่หนึ่งนะครับ มีประกาศออกมาว่าจะมีรถไฟความเร็วสูงวิ่งผ่านนะครับ แล้วก็จะไม่จอดที่สถานีรถไฟนะครับ ให้ระวังนะครับ ในภาษาฝรั่งเศสก็คือ passage d'un train sans arrêt นะครับ ที่จะมีรถไฟผ่านมาเดี๋ยวเราจะ รอดูกันนะครับ เขาประกาศไว้ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศทั่วไปนะครับ ในฤดูร้อนของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ช่วงต้นเดือนกรกฎานะครับ นะครับ เป็นสถานีเปิดโล่งอากาศกำลังสบายนะครับ เพื่อนๆใส่เสื้อยืด กางเกงขาสั้นเดินได้ อย่างสบายมากเลยนะครับ นี่นะครับ แสงแดดรถไฟมาแล้วนะครับ นะครับ ก็จะไม่ผ่านสถานีแล้วก็จะวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับ ก็เดี๋ยวรถไฟก็ จะผ่านไปแล้วนะครับ มีประกาศเตือนนะครับว่าไม่ให้ผู้โดยสารเข้าไปใกล้ชานชาลานะครับ ก่อนที่รถไฟจะผ่านนะครับ